เข้าสู่ บัลลังก์ ที่นั่งของตน นะ หลังจากที่ได้ เดินจงกรม รอบ ภายใน เพื่อเป็นการตามดูตามรู้กายในกาย ตามดูตามรู้ความรู้สึก สบายไม่สบาย เฉยๆ ที่ เราได้ รับรู้ แล้วก็ศึกษา ปฏิบัติ ตัวอารมณ์ ก็คือตัวกายตัวเวทนา ตัวจิตตัวธรรมหรือขันธ์ห้านี่แหละ นะที่เป็น อารมณ์ของสติ ได้ปรารภถึงเรื่องของการ ตามดูกาย เป็นต้นนี้ แล้วให้พิจารณาเห็น กายโดยความเป็นของไม่เที่ยง นะ ที่เรียกว่าอนิจจานุปัสสนา คือการพิจารณาให้เห็นกายนี่บ่อยๆ โดยความเป็นของไม่เที่ยง นะก็คือเป็นสิ่งที่ เกิดแล้วเสื่อมสลายไป แปรปรวน นะ ตั้งอยู่ชั่วคราว แล้วก็เป็นของที่ ไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่ แปรสภาพตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นการที่เรามาตามดูตามรู้เนี่ย ที่เอาฐานกายเป็นหลัก นะก็เพื่อที่จะสังเกตลักษณะของความเป็นอนิจจัง ของกายคือความไม่เที่ยงในลักษณะ ที่เราพอจะเห็นได้ ช่วงนี้ก็จะได้ปรารภนะเวลาไม่เยอะไม่มาก ในการที่จะพิจารณา กายในกายเป็นต้นนี้เนี่ย นะด้วยความเป็น ทุกข์ นะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ทุกขานุปัสสนา นะก็คือการตามดูกายในกายเป็นต้นเนี่ย นะโดยเป็นของที่บีบคั้น ทนได้ยาก เป็นที่ตั้งของความทุกข์ นะบางทีก็อาจจะมองเห็นในแง่ของความไม่เที่ยง นะก็เป็นหนึ่งในไตรลักษณ์ นะ ส่วนความทุกข์เนี่ย นะ เป็นการมองกายหรือมองขันธ์ห้าเนี่ยมองกายใจว่ามันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกขลักษณะเนี่ยลักษณะของความเป็นทุกข์เนี่ยเป็นอย่างไร นะยิ่งเราได้มาประพฤติมาปฏิบัติเอง เดินจงกรมนั่งภาวนา ได้โอกาสที่ทำต่อเนื่องเนี่ย ทุกข์จะเห็นชัดมาก นะบางทีอาจจะเห็นชัดมากกว่าความไม่เที่ยง นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น เป็นอารมณ์ที่หยาบ และใจของเราเนี่ย จะรู้ได้โดยง่าย มากกว่า สิ่งที่เป็นสุข หรือสิ่งที่มันเป็นของละเอียด เนี่ยโยมสังเกตนะเวลาเราภาวนาเนี่ย ตอนที่เดินสบายสบาย ยืนสบายสบายนั่งสบายสบายเนี่ยตอนนั่งใหม่ๆ เนี่ยบางทีไม่ค่อยรู้หรอกไม่ค่อยได้มากำหนดรู้ เนี่ยเพราะอะไรเพราะมันสบาย พอสบายแล้วก็บางทีจิตหลงง่าย นะ หลงก็คือปล่อยให้ จิตมันไปตามกระแสของความเคยชินนั่งแล้วคิดนั่งนึกนั่งปรุงแต่งนั่งละเมอ คิดไปเรื่อย แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง นะพอร่างกายมันมีความเจ็บเหน็บชาขึ้นมา นั่นแหละบางทีก็เพิ่ง เพิ่งจะมารู้สึกว่าอ้าว ตอนนี้ตาตุ่มมันเจ็บแล้วนะ น่องมันเจ็บแล้วนะ นะมันเหน็บมันชาแล้ว นะ ในขณะที่นั่งสบายสบายบางทีมันหลงง่ายนะในความสบายเนี่ยเวลานั่งแล้วสุขเนี่ยมันหลงง่าย แต่พอมารู้อีกทีนึงก็ตอนทุกข์นั่นแหละ แต่ทุกข์ในที่นี้เนี่ยเป็นทุกขเวทนานะ นะพอทุกขเวทนามันเกิดนั่นแหละจิตค่อยมารับรู้มันเจ็บตรงนี้มันปวดตรงนั้น นะ มันค่อยมารู้นะแต่ตอนที่มันเสวยสุขเวทนาเนี่ย นะบางทีไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้พิจารณา แต่พอมันทุกข์เมื่อไหร่นั่นแหละ จึงค่อยมาเห็นมันชัดขึ้น นะบางทีถ้าไม่เข้าใจก็ไปเพ่งก็ยิ่งเพ่งยิ่งเจ็บยิ่งปวดมากขึ้น นะบางทีก็เข้าใจผิดว่ายิ่งถ้าเพ่งหรือไป ดูมันเดี๋ยวมันก็หายปวด นะ มันไม่หายหรอกนะยิ่งเอาใจไปเพ่ง มันก็ยิ่งปวดบางทีเพราะใจไปรับรู้ชัดมากชัดมาก เนี่ยบางคนก็เป็นอย่างนี้นะ ก็คือตอนสุขสบายเนี่ยไม่เห็น มาเห็นตอนมันไม่สบาย มาเห็นตอนมันเป็นทุกข์ นะบีบคั้น นะถึงได้มาเห็นมัน นะ แต่ทีนี้ในเรื่องของความ นะทุกข์เนี่ย คำว่าทุกขังเนี่ย นะหรือว่า ทุกขานุปัสสนาเนี่ยคือการ พิจารณาเห็นบ่อยๆว่ามันเป็นทุกข์บีบคั้น ทนได้ยาก ก็คือเห็นทั้งกายทั้งเวทนา ทั้งจิตทั้งธรรมหรือเห็นทั้งขันธ์ห้านี่แหละ นะ มันเป็นสิ่งที่ บีบคั้น เป็นทุกข์ โดยเฉพาะลักษณะที่ท่านให้สังเกตนะ เวลาเรานั่งแล้วเกิด สภาวะนี้ขึ้นมา ให้พิจารณาด้วยความเป็นทุกข์เนี่ยทุกขังเนี่ยคืออย่างไร นะก็คือพิจารณาลักษณะของเขาก็คือหนึ่งก็คือ เดือดร้อน นะเพราะเดือดร้อน นะ คำว่าทุกขังเนี่ย มันมีลักษณะที่เดือดร้อนก็คือมันบีบคั้น นะมันมาจากความที่ไม่เที่ยงนั่นแหละ นะที่กองทุกข์นี้เนี่ย ตัวทุกข์เนี่ยกายนี้เนี่ย ขันธ์ห้านี้เนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็บีบคั้นไปสู่ความเสื่อมสลาย นะถูกการเกิดขึ้นการเสื่อมสลายเนี่ยบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา นะจึงทำให้เกิดสภาวะที่เป็นความเดือดร้อนความบีบคั้น เนี่ย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่าการที่เราต้องเดินต้องยืนต้องนั่งต้องนอน นะหิวนะก็ต้องกินกระหายก็ต้องดื่ม นะทำอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่า มันบีบคั้นมันเดือดร้อน นะมันเป็นสภาวะของมันอย่างนี้ แม้แต่นั่งเฉยๆเนี่ย เราอยากจะนั่งนิ่งๆเนี่ย มันก็บีบคั้นมันก็เดือดร้อน ไม่สามารถที่จะนั่งนิ่งได้นาน เดี๋ยวต้องขยับซ้ายขยับขวาเพราะอะไรเพราะมันบีบคั้น นะอาการที่มันบีบคั้นนี่แหละ นะเป็นอาการของความทุกข์ นะ มันบีบคั้นทุกอย่างเลย นะมันบีบคั้น เนี่ยเป็นอาการของความทุกข์ เป็นลักษณะของความทุกข์นะก็คือลักษณะที่มันบีบคั้น ลักษณะต่อมาก็คือ ทนได้ยาก นะพอมันบีบคั้นมากๆเนี่ยมันก็ทนไม่ได้ทนได้ยากก็คือมันทนไม่ได้ นะตัวทุกข์เนี่ยมันทนไม่ได้กายนี้ใจเนี่ยมันทนไม่ได้ นะเมื่อมันทนไม่ได้นั่นแหละเราจึงต้อง สลับผลัดเปลี่ยนอยู่เรื่อยเพราะมันทนไม่ได้ เดินแล้ว นะจะทนเดินอย่างนั้น เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงก็ไม่ได้ เพราะมันทนได้ยาก นะต้องเปลี่ยน นะต้องเปลี่ยนมายืนยืนนาน มันก็ทนได้ยากต้องมานั่ง นะนั่งแล้วนี้มันก็ สักพักหนึ่งมันก็ทนได้ยากมันทนไม่ได้ ต้องขยับ เคลื่อนขยื่นกายพลิกไปพลิกมา ถามทำไมว่าเป็นอย่างนี้เพราะมันทนได้ยาก เนี่ยเป็นสภาวะของความทุกข์ นะไม่ใช่เรานะมันเป็นตัวทุกข์มันเป็นความทุกข์ ที่มันเกิด นะเพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นว่าเวลา เกิดทุกขเวทนาแรงกล้าเนี่ย แต่ยังไม่ถึงเวลาเลิกบางคนก็เข้าใจผิดว่าไม่ยอมพลิกไม่ยอมเปลี่ยน ก็ทนอยู่อย่างนั้นแหละ นะทนให้มันถึงเวลา นะแต่ที่จริงนั้นเป็นความเข้าใจผิด เพราะความทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่นาฬิกา ความทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่เวลา ความทุกข์มันอยู่ที่ขันธ์ห้านี้อยู่ที่กายนี้ใจนี้ เมื่อมันทนไม่ได้ทำอย่างไรก็ต้องเปลี่ยน โยมนั่งท่าหนึ่งนานแล้วก็เปลี่ยนอีกท่า เพราะอะไร เพราะมันทนไม่ได้ มันทนได้ยาก แม้ไม่อยากเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน ไอ้ที่เปลี่ยนบางทีมันไม่ได้ ไม่ได้อยากเปลี่ยนนะ แต่มันเปลี่ยนเพราะมันทนไม่ได้นี่แหละคือความทุกข์ นี่แหละคือมันบีบคั้น นะอาการของลักษณะของความทุกข์ที่มันบีบคั้น นะ ให้พิจารณาดีๆเพราะฉะนั้นเวลาเรามาปฏิบัติธรรมจึงไม่เห็น มีความสุขเลย เห็นแต่ทุกข์เนี่ยมากชัดเจนมาก เดินนานก็เป็นทุกข์ยืนนานก็เป็นทุกข์นั่งนานก็เป็นทุกข์ มันจะเห็นทุกข์มากเลย นี่แหละเห็นความเป็นจริง เพราะชีวิตของเราจริงๆมันคือตัวทุกข์ มันเป็นธรรมชาติที่บีบคั้นตลอดเวลา เป็นธรรมชาติที่ทนได้ยาก มันทนไม่ได้ นะ เป็นสิ่งที่เราควรพิจารณาบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆการพิจารณาบ่อยๆอย่างเงี้ย เรียกว่าทุกขานุปัสสนา นะการตามรู้ตามเห็นบ่อยๆว่ามันเป็นทุกข์ นะมันเดือดร้อนมันบีบคั้น มันทนได้ยาก นะ ไม่ใช่เป็นความผิดของร่างกายของขันธ์นะ แต่ธรรมชาติของมันมันเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติของกองทุกข์เนี่ยกายนี้ใจเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นธรรมชาติที่เดือดร้อนบีบคั้น มันเป็นธรรมชาติที่ทนไม่ได้ทนได้ยาก เราจึงต้องมาเจริญสติสังเกต เฝ้ารู้เฝ้าดูเพื่อที่จะเห็นว่าโอ้เนี่ยมันทนได้ยาก มันทนไม่ได้จริงๆมันบีบคั้นจริงๆแล้วยอมรับมัน อย่าฝืนมัน นี่คือหน้าที่ของผู้เจริญสติ นะไม่ใช่ว่ามาเจริญสติเพื่อที่จะเอาชนะทุกข์ ไม่มีวันเอาชนะทุกข์ได้ เพราะตัวขันธ์มันคือตัวทุกข์ ตัวขันธ์ก็คือเป็นตัวของทุกข์ นะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยถ้าเราใส่ใจพิจารณาบ่อยๆเห็นมันเป็นทุกข์บ่อยๆมันก็จะทำให้เราเกิดปัญญาที่เห็นกว้างขวางเหมือนเห็นอนิจจังนั่นแหละ เห็นความไม่เที่ยงภายในตัวเองแล้วก็เห็นความไม่เที่ยงของคนที่เรารัก ของทรัพย์สมบัติที่เรามีเห็นโลกนี้ทั้งโลกมีแต่ความไม่เที่ยง เห็นโลกนี้เนี่ยมีแต่ความเกิดดับเห็นโลกนี้มีแต่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง นะเห็นโลกนี้มีแต่เป็นของชั่วคราว เห็นโลกนี้เนี่ยมันมีแต่ความไม่เที่ยง ไม่มีเที่ยงเลยไม่เห็นมันเที่ยงเลย นะ ตัวทุกขังนี้ก็เหมือนกันลักษณะของทุกข์นี้ก็เหมือนกัน เมื่อเรามามองดูตัวเราเองยังไงคนรอบข้างก็เหมือนกัน นะบีบคั้นเดือดร้อนเหมือนกัน ทนอยู่ได้ยากเหมือนกัน นะนี่คือลักษณะของความเป็นทุกข์ ก็คือเดือดร้อนบีบคั้น เพราะทนได้ยาก ประการต่อมาก็คือเป็นที่ตั้งของความทุกข์ เนี่ยตัวขันธ์ห้าตัวกายใจเนี่ย มันเป็นที่ตั้ง ของกองทุกข์ นะกองทุกข์ความทุกข์ต่างๆที่จะมันตั้งอยู่ได้เพราะอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ ถ้าไม่มีตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ตัวทุกข์มันก็ไม่มีที่ตั้งเหมือนกัน แต่ที่มันมีที่ตั้งได้เพราะมันมีตัวขันธ์ห้านี้ นะเป็นที่ตั้งของความไม่เที่ยงเป็นที่ตั้งของความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจะหาความสุขมันไม่ได้เลย เพราะขันธ์นี้กายใจนี้เป็นที่ตั้งของความทุกข์ นะไม่ใช่เป็นที่ตั้งของความสุข เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเพื่อให้ขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นสุขจริงๆไม่มีหรอก นะ ทุกวันนี้ที่เราต้อง ทำอะไรต่างๆเพราะอะไรเพราะมันเป็นทุกข์นั่นแหละ นะที่เราต้องทำการงาน เพื่อให้ได้เงินมาเพื่ออะไรก็เพื่อมาหล่อเลี้ยงกองทุกข์นี่แหละ นะมาหล่อเลี้ยงขันธ์ห้านี่แหละ นะเราต้องทำมาหากินต้องแสวงหาต้องเหน็ดเหนื่อยต้องทำอะไรทุกอย่างทุกวันเนี้ย นะก็เพื่อที่จะมาดูแล ตัวที่ตั้งของกองทุกข์นี่ แต่ถ้าเราไม่หามาเลยมันก็ยิ่งทุกข์มากกว่านี้ นะ แค่ตัวเราเองก็เป็นกองทุกข์พออยู่แล้วเรายังมีกองทุกข์ ขันธ์ที่เป็นทุกข์ที่เป็นพ่อแม่ที่เป็นพี่น้องที่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูก นะแต่ละคนก็คือกองทุกข์ที่จะบริหารจัดการพอให้เป็นไปได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตนะพิจารณาดีๆตั้งแต่ตื่น จนกว่าจะนอนนอนแล้วก็คือกองทุกข์นั่น ที่เราทำอะไรทุกอย่างทุกวันเนี้ย ก็เพื่อที่จะบำบัดทุกข์ให้มันพอเป็นไปได้ ถ้าเราไม่บำบัดเลยมันยิ่งมากยิ่งทุกข์มาก แต่ทุกวันนี้ที่เรายังพอทนได้เพราะเราพอบำบัดมันแก้ แก้มัน แล้วก็ต้องแก้อยู่เรื่อย นะ เวลากินแล้ว ดื่มแล้ว นะ ก็ต้องเข้าห้องน้ำ นะเดี๋ยวก็หิวใหม่กินใหม่ทานใหม่ นะทุกวันนี้เราหน้าที่ของเราจริงๆก็คือ แก้ทุกข์ให้กับขันธ์ห้า แก้ทุกข์ตลอดเวลา นะนี่แหละขันธ์ห้าจึงเป็นที่ตั้งของความทุกข์ ไม่ใช่เป็นที่ตั้งของความสุข นะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะหาความสุข ในขันธ์ห้านี้ นะจึงเป็นความเข้าใจผิดอย่างมาก นะเพราะความสุขจริงๆไม่มี นะความสุขจริงๆในโลกมนุษย์ใน เทวโลกใน พรหมโลก ใน อรูปพรหมต่างๆที่จริงก็ ไม่ใช่เป็นความสุขจริง นะไม่ใช่เป็นความสุขจริง เพราะว่าคำว่าลักษณะของความเป็นทุกข์เนี่ยมันกินพื้นที่หมดเลยในสังสารวัฏเนี่ย อบายมนุษย์เทวดาพรหมอรูปพรหมเนี่ย เป็นที่ตั้งของความทุกข์ คือเกิดแล้วก็ มันบีบคั้น เดือดร้อนไม่สามารถที่จะทนอยู่ด้วยความเป็นมนุษย์อย่างนั้นตลอดได้ ไม่สามารถที่จะทนเป็นเทวดาเป็นพรหมอรูปพรหมอย่างนั้นตลอดได้ นะ และก็ตกอยู่ในความ ทนอยู่ได้ยาก แม้จะเป็นเทวดาเป็นพรหมก็ทนอยู่ได้ยาก คือเมื่อหมดเวลาก็ต้อง ตายต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่ำใหม่ เนี่ย เนี่ยให้พิจารณา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกายนี้จึงเป็น ตัวที่ตั้งของความทุกข์ นะเวลาหนาวมากเราก็ต้องหาเสื้อผ้าให้ใส่เวลาร้อนมากเราก็ต้องหาอะไรเย็นๆมา นะพิจารณาดีๆเนี่ยขันธ์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของความทุกข์เราต้องหาบำบัดมัน เหนื่อยเหลือเกินในชีวิตเนี่ย ในการที่จะต้องบำบัดต้องดูแล ตัวทุกข์นี้ นะเพราะฉะนั้นลักษณะของความทุกข์นะให้เราพิจารณา หนึ่งก็คือมันเดือดร้อนบีบคั้นตลอดเวลา นะสอง นะเป็นสภาพที่ทนได้ยากมันทนไม่ได้ นะสามเป็นที่ตั้งของความทุกข์มากมายเลย และประการที่สี่ก็คือ แย้งต่อความสุข นะ นะเพราะแย้งต่อความสุขหมายความว่า ตัวทุกข์เนี่ย มันแย้งต่อความสุข เพราะสภาวะ ของมัน ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความทุกข์ ไม่ใช่สุข มันจึงเป็นความขัดแย้งต่อสุข นะถ้าพูดอย่างนี้โยมอาจจะคิดในใจว่าอ้าวแล้วเวลาเรามีความสุข เราสบายกายสบายใจความสบายกายสบายใจความสุขกายสุขใจเนี่ย มันไม่ใช่สุขเหรอ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกให้ออกระหว่าง สุขเวทนา นะที่เราเรียกว่าสุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา อันนี้เป็นเพียงเวทนาขันธ์ เป็นความรู้สึกเสวย อารมณ์เวลามีผัสสะเกิดสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง แม้แต่เวทนาขันธ์เองมันก็คือตัวทุกข์ นะ ฟังให้ดีนะ ตัวเวทนาขันธ์เองมันก็เป็นตัวทุกข์ อย่างเช่นสุขเวทนาเนี่ย สุขเวทนาที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยมามันก็เป็นของที่ไม่เที่ยง สุขเวทนาเองเนี่ย มันก็เป็น ธรรมชาติที่ เกิดดับ สลาย เป็นธรรมชาติที่แปรปรวน นะเป็นธรรมชาติที่ อยู่ชั่วคราว นะ แล้วก็เวสุขเวทนานี้ก็เป็นธรรมชาติที่เดือดร้อนบีบคั้น คือไม่สามารถที่จะสุขเวทนานั้นตลอดได้เป็น หลายนาทีเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นคืน เพราะฉะนั้นสุขเวทนาเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะมันเดือดร้อนมันบีบคั้น และสุขเวทนาเองมันก็ทนอยู่ได้ยาก หมายความว่ามันจะทนอยู่สุขอย่างนั้นตลอดไม่ได้ และสุขเวทนาเองก็เป็นที่ตั้งของความทุกข์ มันไม่สามารถทุกสุขอย่างนั้นตลอดไปได้ มันเกิดแล้วมันก็ดับ นะและสุขเวทนาเองเนี่ยมันก็ย้อนแย้งต่อสุขก็เพราะว่ามันไม่ใช่สุขจริง นะเพราะฉะนั้นสุขเวทนาเนี่ย มันมีอยู่จริงโดยความเป็นเวทนา แต่มันมีแบบไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่ามันมีแบบเป็นทุกข์เนี่ยเพราะมันทนสุขอย่างนั้นตลอดไม่ได้ สังเกตนะ แม้แต่เราปฏิบัติจะเห็นมากเลย สุขแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ทุกข์แล้ว พอเราเปลี่ยนอิริยาบถใหม่อ่ะ ผ่อนคลายไปสุขอ่ะแป๊บเดียวก็ทุกข์อีกแล้ว เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแม้แต่สุขเวทนาเองมันก็เป็นทุกข์ นะคือมันทนอยู่ได้ยากมันทนอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ในตัวของมันเอง นะมันแย้งต่อความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าในสังสารวัฏ ที่เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยความสุขจริงๆไม่ได้มีอยู่จริง เพราะมันตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะ นี่จึงให้พิจารณาลักษณะของความเป็นทุกข์ที่เรามาตามดูกาย อย่างน้อยก็ให้เห็นว่ามันเป็นทุกข์นะ ทุกข์โดยความเป็นของเดือดร้อนบีบคั้น นะทุกข์เพราะทนได้ยาก ทุกข์เพราะเป็นที่ตั้งของความทุกข์ ทุกข์เพราะมันแย้งต่อสุข คือมันไม่ได้สุขจริง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วก็พิจารณาบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆนะก็เป็นการเรียกว่า ทุกขานุปัสสนา นะก็คือการตามดู เห็นกายนี้เวทนานี้บ่อยๆว่ามัน เป็นทุกข์ นะมันบีบคั้นทนได้ยาก นะ แล้วเราก็จะเห็นมันชัดมากขึ้นแล้วก็ ปล่อยวางจากที่เคยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็ ชัดเจนมากขึ้น ว่าเราไม่สามารถที่จะ เอาอะไรกับกองทุกข์นี้ได้เลย นะเราจะหาสาระแก่นสารให้มันได้ดังใจในขันธ์ห้านี้ไม่ได้ เพราะมันตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ที่ ได้ปรารภธรรมมานะ เพื่อที่จะให้ อุบาสกบาสิกาเนคขมะทั้งหลายเนี่ย นะ ได้พิจารณาในช่วงภาวนา นะก็เห็นว่าเป็นโอกาสเวลาอันสมควร ก็ขออนุโมทนากับเราทุกคน นะก็ขอเจริญธรรม